สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมที่ดินวิวภูเขานะคะ แปลงเล็กเนื้อที่200 ตารางวาค่ะ โฉนดครุฑแดงนะคะ โฉนดพร้อมโอนค่ะ แปลงนี้200 ตารางวาราคาอยู่ที่ 650,000 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนและ ค่า ภาษีนะคะ เจ้าของที่ดินออกให้หมดค่ะ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลพุแค อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีนะคะ มีทั้งหมด2แปลงค่ะ ที่ดินหันหน้าติดถนนสาธารณะนะคะ ทางด้านทิศใต้ค่ะ ถมไว้แล้วประมาณ1งานนะคะ ทั้ง2แปลง ถมสูงกว่าถนนประมาณ30 เซนค่ะ วัสดุที่ถมนะคะ เป็นลูกรังค่ะ ถมไว้ครึ่งแปลงนะคะ ครึ่งแปลงด้านหลังไม่ได้ถมค่ะ ไว้สำหรับให้ลูกค้าปลูก ต้นไม้ปลูกผักสวนครัวนะคะ ด้านหลังจะติดกับธงสีแดงนะคะ จะมีธงสีแดงนะคะ เนี่ยค่ะ มีหลักหมุดครบนะคะ มีหลักหมุดครบ ธงสีแดงปักไว้ให้นะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ที่ดินห่างจากถนนอดิเรกสารนะคะ เส้นสาธุประชาสรรค์พหลโยธิน ไปออกวัดหนองว่า แล้วก็ไปทะลุเส้นพุแคแก่งคอยนะคะ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะคะ ใช้เส้นทาง ได้หลายเส้นทางค่ะ ถ้ามาจากในเมืองก็ใช้พหลโยธินนะคะ ยูเทิร์นกลับรถที่ ยูเทิร์นก่อนที่จะถึงอีซูซุ ก่อนถึงวัดใหม่สามัคคีธรรมนะคะ แล้วเราก็กลับรถมาเข้าซอยบ่อหินบ้านหนองว่าค่ะ จากถนนพหลโยธินนะคะ เข้ามาประมาณ 3.5 กิโลค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่น่ากลัวน้ำไฟพร้อมนะคะ ผ่านหน้าแปลงแล้ว มีทั้งหมด2แปลงนะคะ ราคา 650,000นี่คือเราพร้อมถมให้แล้วนะคะ ครึ่งแปลงถมไว้เกือบปีแล้วค่ะ สามารถปลูกสร้างบ้านได้เลยนะคะ ติดถนนแบบนี้นะคะ ถนนหน้าแปลงเป็นถนนลูกรังนะคะ เดี๋ยวเราจะ หลังจากเราเดินท่อประปาแล้วเราก็จะ โรยหินคุกให้อีกนะคะ ถนนกว้าง 6 เมตรค่ะ เป็นวิวเขาแบบนี้นะคะ บรรยากาศเงียบๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ ประมาณ 18 นาฬิกา มีเพื่อนบ้านค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ เข้าเยี่ยมชมที่ดินได้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0611707904 น้องค่ะ มี2แปลงเท่านั้นนะคะ พร้อมโอนเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจมาดูแล้วชอบนัดโอนได้เลยนะคะ ไม่ติดจำนองโฉนดอยู่กับตัวเจ้าของนะคะ นี่ค่ะ ที่ดินสวยๆนะคะ ถนนตรงนี้นะคะ เป็นถนนที่ไปออกตามเส้นถนนคันคลองค่ะ ไปออกเขาดินพัฒนา ไปออกวัดหนองว่าได้นะคะ ไม่ใช่ทางตันค่ะ ถนนเรายกเป็นถนนสาธารณะแล้วนะคะ เข้ามาชมที่ดินได้นะคะ สวัสดีค่ะ